สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าไวยากรณ์ที่จะเรียนวันนี้คือ ほどではないนะครับ ในหนังสือ เอ็น สอง ต่างๆไม่ค่อยมีเรื่องนี้ แต่เนื่องจากเรื่องนี้นะครับเห็นบ่อยใน Choice เอ็น สอง เพราะฉะนั้น皆さんต้องจำให้ได้ครับ แต่จริงๆนะครับไม่ได้ยาก เพราะว่าตรง เอ็น สาม นะครับพวกเราเรียนคำว่า ほどอยู่แล้ว ตรง เอ็น ห้า เอ็น สี่ เรียน ほどที่มีความหมายเท่าใช่ไหมที่ใช้กับรูปปฏิเสธ แต่ตรง เอ็น สาม นะครับเราก็เรียน ほどที่มีความหมายถึงขนาดจำได้ไหมครับ และอันนี้ก็รูปปฏิเสธแสดงว่าแปลว่าไม่ได้ถึงขนาดครับでほどではないนี้นะครับมักใช้คู่กับというนะคะというคือというเนาะเวลาคนญี่ปุ่นออกเสียงนะคะというและใช้กับคำนามก็ได้คำกริยาก็ได้คำคุณศัพท์いนะก็ได้นะคะใช้กับคำศัพท์เลย ไม่ต้องคิดมากว่าต้องผันเป็นอะไร ถ้าเป็นคำกริยาก็ plain form ต่างๆ อาจจะเป็นรูปดิกรูปในและถ้าเป็นคำนามหรือว่าคำคุณศัพท์いคำคุณศัพท์นานี้นะครับใช้กับคำศัพท์เลย ไม่ต้องผันอะไรไม่ต้องเติมอะไรนะครับให้มีความหมายว่าไม่ได้อยู่ในขั้นสูงขนาดนั้นนะครับใช้อธิบายเพิ่มเติมโดยเริ่มจากเรื่องที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ แล้วหยิบยกสิ่งที่ผู้คนทั่วไปนะครับคาดคิดกันเนาะขึ้นมากล่าวเทียบว่าไม่ได้มีระดับสูงขนาดนั้น ดูประโยคตัวอย่างน่าจะง่ายกว่าครับはいเช่น私ですねลาบが大好物ですให้คำศัพท์好物 เอ็น สาม ใช่ไหมสิ่งที่ชอบนะของโปรดนะครับเป็นภาษาเขียนฉันนะครับลาบが大好物ですฉันนะคะชอบลาบมากโอ้เซนเซชอบลาบขนาดนั้นแสดงว่ากินทุกวันเลยใช่ไหมจากอันนี้เนาะจากข้อมูลนี้นะคะทุกคนคาดคิดว่าอ๋อแสดงว่าชอบขนาดนั้นน่าจะต้องกินทุกวันแน่เลยอะไรเงี้ยแต่ผู้พูดนะคะบอกว่าไม่ได้มีระดับสูงขนาดนั้นฉันชอบลาบมากๆเลยนะคะแต่ไม่ได้ถึงขนาดกินได้ทุกวันเลยชอบมากก็ชอบมากแต่ไม่ขนาดนั้นมีความหมายประมาณนี้ครับให้เช่นไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่ท้ายประโยคเท่านั้นเช่น裕福というほどではない皆さんรู้จักคำว่า裕福ไหมครับความหมายคล้ายกับโอ金持ちเนาะแต่เป็นคำคุณศัพท์นะอาจจะมีความหมายว่าร่ำรวยมั่งมีมั่งคั่งประมาณนั้นไม่ได้ถึงขนาด裕福ร่ำรวยนะครับไม่ใช่ว่ารวยนะครับแต่ว่า今までที่ผ่านมาเนาะお金で大変だったことはありませんก็ไม่เคยลำบากเรื่องเงินที่ผ่านมาอะไรเนี่ยอยากได้อะไรก็ซื้อได้ค่าเทอมหรืออะไรอะไรก็ไม่มีปัญหาเลยเรื่องเงินครับมีวิธีใช้แบบนี้ด้วยครับไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่ท้ายประโยคเท่านั้นนะครับอ่าเช่น เอ็น にはとても難しいが เอ็น สอง ยากมากนะครับแต่毎晩寝ないで勉強しなければならないというほどでもないให้皆さんสังเกตไหมครับเมื่อกี้ほどではないนะครับแต่ใช้โมแทนได้ครับอืมก็ว่ากับโมนะครับใช้สลับกันได้นะครับก็ เอ็น สอง นะครับยากมากแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบต้องอ่านหนังสือโดยไม่นอนทุกคืนอย่างเงี้ยก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสืออยู่แต่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นประมาณนั้นครับใช้โมแทนได้เนาะ อะไรก็みんなทุกคนนะครับ私の父がかっこいいというがทุกคนบอกว่าพ่อของฉันน่ะหน้าตาดีเลยหล่อมากอย่างนี้แต่それほどでもないอ่ะอันนี้นะครับเป็นสำนวนเลยจำเลยดีกว่าครับมันใช้บ่อยมากนะครับที่ใช้กับไวยากรณ์นี้เนาะそれほどでもないนะครับแปลว่าไม่ขนาดนั้น ในกรณีที่พูดแบบนี้นะครับก็ไม่ใส่というนะครับそれほどでもないですよก็ไม่ขนาดนั้นแหละเนี่ยก็จำเลยดีกว่าเป็นสำนวนใช้บ่อยมากๆดูสิร้านอาหารนั้นนะครับมีคนเยอะมากเลยอร่อยแน่เลยอ๋อฉันนะครับเมื่อวานไปมาแล้วแต่それほどでもないですよไม่ขนาดนั้น เราใช้บ่อยมากใช่ไหมในชีวิตประจำวันนะครับลองใช้ดูนะครับ กรณีแบบนี้ไม่ต้องใส่というแบบนี้นะครับไม่ต้องใส่ก็ได้ครับそれほどでもないですよอะไรเงี้ยอืมแต่อันนี้ก็จริงๆนะครับというนะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่คนญี่ปุ่นนะครับมักจะใส่ครับเพราะว่าตอน เอ็น สาม เราเรียนเนาะというคือคำขยายใช่ไหมก็มันขยายคำนั้นเพิ่มความหมายนี้นะครับก็เลยถ้าจะใส่というนะครับก็จะชัดเจนมากขึ้นมันเข้าใจง่ายขึ้นครับดังนั้นใน choice เอ็น สอง นะครับก็ほどでもないのเขียนแบบนี้แต่จริงๆตรงนี้นะครับมักจะมีというというด้วยครับแต่ไม่มีก็ใช้ได้อยู่อันนี้ก็จำไว้นะครับอ่ะอีกสักสองประโยคเดียวกันはい特技というほどではないが特技คือความสามารถพิเศษใช่ไหมครับคำศัพท์สำคัญ毎日バドミントンをしているฉันเล่นแบดมินตันทุกวันนะครับแต่ไม่ได้ถึงขนาดความสามารถพิเศษก็อาจจะเป็นแค่งานอดิเรกเฉยๆหรือว่าแค่ชอบเฉยๆครับเวลาถ่อมตัวก็ใช้ได้ถ้าจะพูดถึงเรื่องตัวเองนะครับอาจจะมีความหมายว่าถ่อมตัวก็ได้นะครับอาจจะพูดจริงก็ได้แต่คนญี่ปุ่นชอบถ่อมตัวเนาะเวลาเราคนญี่ปุ่นถ่อมตัวนะครับมักจะพูดแบบนี้นะครับใช้อันนี้ถ่อมตัวด้วยครับเช่นอีกอันหนึ่งเนาะタイに住んでいてฉันนะครับอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย普段ไทย語を使っているがปกติเนาะทุกวันนี้นะครับมันใช้ภาษาไทยอยู่ทุกวันเลยแต่すぐに通訳で働けるというほどではないไม่ได้ถึงขนาดที่แบบสามารถทำงานเป็นล่ามนะคะได้ทันทีทำงานเป็นล่ามได้เลยก็ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นประมาณนี้นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าถ่อมตัวค่ะมันจริงผมเคยทำงานเป็นล่ามครั้งหนึ่งแต่ไม่ไหวจริงๆครับมีคำศัพท์โดยเฉพาะด้วยและต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยนะคะนอกจากภาษาอืมก็ยากเนาะล่ามแล้วก็ต้องได้เงินเดือนเยอะขนาดนั้นแหละผมเข้าใจแล้วครับให้วันนี้นะครับได้เรียนほどではないほどではないนี้นะครับอาจจะเป็นรูปปฏิเสธของถึงขนาดほどนะคะใน เอ็น สาม ก็จริงแต่เห็นบ่อยใน เอ็น สอง นะคะใน choice นะคะเห็นบ่อยอยู่เราก็ต้องเข้าใจว่าอ่านี่คือไม่ได้ถึงขนาดไม่ได้ถึงขนาดเนาะทุกคนขอบคุณสำหรับคอมเมนต์กับกดไลค์นะครับตอนนี้ผมก็ เอ็น สอง นะครับไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่คนที่เก่งหรือว่าคนที่เป็นครูนะครับมาคอมเมนต์แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้ด้วยต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ皆さんก็เข้าไปดูตรงคอมเมนต์แล้วก็อ่านคำแนะนำคำอธิบายคนคนที่เก่งเก่งด้วยผมก็พยายามอธิบายเท่าที่ทำได้แต่ อธิบายด้วยภาษาไทยนะครับมันค่อนข้างยากก็เลยอ่านหนังสืออย่างอื่นด้วยดูคลิปคนอื่นด้วยนะครับคนที่อธิบายเพิ่มเติมให้นะครับตรงคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากมากนะคะน่าจะช่วยคนที่สอบ เอ็น สอง เยอะด้วยครับขอบคุณมากมากครับอ่าเรื่องต่อไปก็คือ兼ねないか兼ねないですねอันนี้ก็เห็นบ่อยใน เอ็น สอง นะครับก็ผมก็จะสอนตามอันที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับตอนนี้ปิดเทอมแล้วผมจะกลับญี่ปุ่นไหมก็ไม่แน่ใจถ้าจะกลับญี่ปุ่นนะคะถ่ายคลิปแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ไมค์นี้ก็ไม่มีอืมขาตั้งก็ไม่มีที่ญี่ปุ่นอันนี้สีเขียวอันนี้ก็ไม่มีด้วยอืมก็เลยอาจจะลำบากนะครับแต่ขอเวลาคิดก่อนว่าจะผมจะกลับญี่ปุ่นไหมสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์อืมはいじゃあ終わりますขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับกดไลค์กับคอมเมนต์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ